กลุ่มลิสซิ่งท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีSAWAD มีศักดิ์สยาม มีติดล้อ มีเฮงลิสซิ่ง มีเมืองไทยลิสซิ่ง ทีนี้หุ้นกลุ่มนี้ที่วิ่งไปก่อนคือ MTC วิ่งไปแล้วครับ ตัวตามตัวที่ 2 นั่นคือศักดิ์สยาม เบรกแล้วยืนครับ ชัดเจนมาก คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ IPO เนี่ยเปิดปุ๊บดันราคาขึ้นสูง ย่อลงดันขึ้นอีกรอบล่อเมาสุดท้ายวิ่งเป็นขาลงตั้งแต่ IPO เลย ปลายปี 2023 เนี่ยเกิดการสะสมเล็กๆ บริเวณนี้ แล้วก็เริ่มดันขึ้นทำ higher low สุดท้ายดันผ่าน 200 และยืน 200 ได้ครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแม้ตลาดจะวิ่งลง แต่ตัวนี้เนี่ยวิ่งสวนเลย ใครที่จะเล่นตัวนี้เนี่ยคุณจะเล่นแบบไหนต้องถามก่อน ถ้าเล่นเก็งกำไรคุณ แคปไอ้เส้นสีเหลืองนี้ไว้ ราคามันวิ่งมาถึงเส้นสีเหลืองปุ๊บเนี่ยนะครับคุณเข้าซื้อ หลุดคุณก็ cut เท่านั้นเองนะฮะพอขึ้นไป new high คุณก็ขาย แต่ถ้าคนที่จะเล่นรอบใหญ่เนี่ยนะครับพยายามเก็บใกล้ๆกับเส้นค่าเฉลี่ย 200 หรือเวลาราคามันย่อลงมาเนี่ยพยายามเก็บหุ้นให้ได้upside คุณมีเท่าไหร่ ที่เป้าแรกก็คือ high เดิมคือ 150%แต่ถึงไม่ถึงว่ากันนะครับเรามันมีวิธีดูอยู่แล้วสำหรับหุ้นที่จะวิ่งขึ้นเป็นเทรนหรือว่าหุ้นที่จบรอบมันมีวิธีดูอยู่แล้ว SAWAD เนี่ยนะครับดูภาพใหญ่ก่อน ราคาหุ้นเนี่ยเป็นขาลงมาตั้งแต่ปี 2021 ตั้งแต่ราคาสูงสุดที่แถวๆ 80 บาท 50 สตางค์ หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็วิ่งลงตลอด ก่อนที่ราคาจะเบรก 200 เนี่ยนะครับ ราคาพยายามสะสมอยู่บริเวณนี้ เส้นสีเหลืองเส้นนี้คุณก๊อฟเอามาจากไหนนะครับ ถ้าเราดูแค่นี้เราจะไม่รู้ เราก็ย้อนกลับไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นแนวรับเดิมในอดีต ในรอบกี่ปีครับ ตั้งแต่ปี 2020 ก็คือ 4 ปี แถวแถว32 บาท 75 เนี่ย พอมาถึงปุ๊บ ราคาลงมาถึงวิ่งขึ้น 1 รอบ ลงมาอีก 1 รอบ ตรงนี้เป็น double bottom นะครับ ลากขึ้นไปชนที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 เป็นแนวต้าน ย่อลงมานะครับ ไม่ลงมาถึงแล้วนะครับ รอบนี้ดันขึ้นไปข้ามเส้นค่าเฉลี่ย 200 ข้ามแนวต้านเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยไปได้ pattern ตรงเนี้ยนะครับ เราเรียกว่าเป็น pattern กลับตัวของแนวโน้ม ถ้าเกิดว่าใครที่ดู pattern กลับตัวไม่เป็นเนี่ยคุณก๊อปตรงนี้ไปดูก็ได้ คุณไปแกะตรงนี้ก็ได้หุ้นที่จะกลับตัวเนี่ย มันต้องเกิดอาการแบบนี้ทุกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยSAWAD เนี่ยนะครับก็เบรกทะลุเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันขึ้นไปแล้ว ทีนี้จุดเข้าซื้อล่ะ จังหวะเข้าซื้อล่ะ ผมแชร์ให้แล้วกันนะครับ ส่วนใครจะเอาไปทำการบ้านต่ออย่างไรเนี่ย ก็เอาไปพิจารณากันนะครับ มันไม่100%นะทุกคนต้องเข้าใจนะ คนที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับ เราวัดจากเกณฑ์ที่ราคาปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเข้าซื้อเลยเนี่ย ณ ตรงเนี้ยนะครับ เรามีโอกาสเสี่ยงเท่าไหร่ 7%ใช่ไหมครับ เราว่ากันที่ความเสี่ยงก่อน ใน ทุกๆแบบไม่ว่าจะเป็นเก็งกำไรหรือว่า run trend รอบใหญ่ก็ตาม คือราคาโซนเนี้ยมันเป็นโซนเก็บ แต่ทีนี้ว่า 7% เนี่ยมันเยอะเกินไปคุณก๊อฟผมให้วิธีคิดอีกนิดนึง เราวิเคราะห์ตลาดไว้ก่อนหน้านี้คุณดูความสัมพันธ์นะ ดูถ้าตลาดมันเป็นแบบนี้ จังหวะเนี้ยนะครับ ตลาดมันจะวิ่งกลับเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเอง ถ้าตลาดมันทิ้ง ต่อจากนี้เนี่ย นั่นแปลว่าหุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อย่างสวัสด์เนี่ย มันก็จะต้องย่อลงมาที่บริเวณแนวรับหรือเส้นค่าเฉลี่ย 200 ถ้าตลาดมันทิ้งแรงมันย่อลงแล้วเอาอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็พยายามซื้อให้ใกล้กับ 39 บาท 50 ให้ได้มากที่สุด ถ้าตลาดมันทิ้งเนี่ยหุ้นมันย่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสวัสด์หรือว่าศักดิ์สยาม หุ้นศักดิ์สยามที่ขึ้นไปก่อนเนี่ย ถ้าตลาดมันถึงจังหวะย่อเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็ต้องย่อลงมาที่ trend line ของมันนี่แหละ เห็นความสัมพันธ์ของมันหรือยังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครไม่ทันอย่างตัวเนี้ยไม่ต้องไปไล่อะครับ รอมันย่อ เพราะตลาดเนี่ยมันทรงจะย่อแล้วนะปัจจุบันเนี่ย ผมให้ guideline ประมาณนี้นะฮะสำหรับหุ้น leasing อีก 2 ตัวที่ตาม MTC ขึ้นไปนั่นก็คือ สวัสด์แล้วก็ศักดิ์สยาม ทีนี้ในทางเทคนิคมันบอกเราแล้วว่าถึงจุดเข้าซื้อ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะติดใจในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน หรือว่าในเรื่องของธุรกิจ leasing เองก็ตาม คือธุรกิจ leasing ในชั่วโมงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ search เข้าไปใน Google เนี่ยนะครับเกี่ยวกับวงการรถเกี่ยวกับ leasing เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ยก็คือมีแต่ข่าวลบทั้งนั้นเลย leasing ท้องถิ่นเนี่ยได้รับผลกระทบไหมจากสภาวะปัจจุบัน ซึ่งผมบอกว่ามันไม่ได้รับผลกระทบครับ เพราะอะไร คือเราต้องเข้าใจการอนุมัติสินเชื่อของกลุ่ม leasing ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย leasing สวัสด์หรือว่าศักดิ์สยามมันคือไฟแนนซ์ท้องถิ่น เอาง่ายๆว่า 3 บริษัทเนี้ยผมฝากเพื่อนๆไปสังเกตนะ คุณออกจากบ้านเนี่ยคุณจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยคุณต้องผ่าน 3 บริษัทนี่แหละ ไม่บริษัทใดก็บริษัทหนึ่งหรือทั้งหมด 3 บริษัทเนี่ยคุณลองไปสังเกตดู หลักการอนุมัติสินเชื่อของ leasing 3 ตัวเนี่ยเขาจะเอาคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ทำมาหากินในพื้นที่ นี่คือข้อแรกในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ คุณจะติดเครดิตไม่ติดเครดิตเขาไม่สนหรอก อันดับแรกเนี่ยนะครับเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าคุณอยู่ในพื้นที่จริง ๆ คุณจะไปทำงานจากที่อื่นมาแล้วอยู่ๆเนี่ยคุณจะมา ขอสินเชื่อณสาขานั้นๆเนี่ยเขาไม่ให้คุณหรอกเขามีวิธีตรวจสอบแล้วกัน คุณบอกว่าบ้านคุณอยู่หลังเนี้ยเขาเดินไปถาม 4-5 หลังจากเนี้ยรู้จักคนคนนี้ไหมคุณเชื่อเถอะว่า 3-4 หลังที่บอกเนี่ยถ้ารู้จักเขาจะบอกว่ารู้ ถ้าไม่รู้เขาบอกไม่รู้ เอาละอันนั้นมันเป็นเรื่องวิธีการตรวจสอบของเขาเพื่ออะไร ถ้ามันส่งไม่ไหว หรือว่าผิดชำระหนี้โน่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันตามได้มันตามไม่ยาก นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เวลาอนุมัติสินเชื่อเนี่ยสมมติมอไซค์คันนึงเนี่ยมูลค่า 20,000 บาท ณ ปัจจุบันนะ เขาจะให้วงเงินแค่ 10,000 บาท หรือ 12,000 บาทเต็มที่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าประวัติดี อาจจะให้ถึง 15,000 บาท แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ไม่มีประวัติกับทางสาขากับทางบริษัท อาจจะได้แค่ 8,000 ถึง 10,000 บาท นั่นหมายความว่าเขาจะอนุมัติสินเชื่อให้คุณแค่ 50% เบื้องต้นนะ 50% ของราคากลาง ผมกำลังจะบอกอะไรครับ ข้อที่ 1 หลักการอนุมัติเนี่ยคุณต้องอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ พอคุณอยู่ในพื้นที่เนี่ยเวลามีปัญหาไฟแนนซ์มันตามคุณเจอ พอตามเจอยึดรถมาคืนปุ๊บเนี่ยนะครับเขาอนุมัติให้คุณแค่ 50% ถ้าไอคนที่กู้ไปแล้วเนี่ยมันผิดนัดชำระเนี่ยเขาตามไปยึดรถกลับมาคืนประมูลขายเนี่ยคุณคิดว่าเขาขาดทุนไหมไม่ขาดนะครับ เพราะ 1 เป็นรถมือ 2 2 ราคากลางปัจจุบันเนี่ยเขาเช็คไปแล้วเนี่ยมันอยู่ต้อง 20,000 บาทเอาคุณก๊อฟราคามันก็เสื่อมค่าลงเรื่อยๆ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ได้เสื่อมลงแรงเหมือนรถยนต์มือ 2 ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ1ลูกค้าเขามีตัวตนจริงๆเขาตามเจอจริงๆ ข้อ 2 เขาอนุมัติ สินเชื่อให้แค่ 50% เบื้องต้นนะ 50% ของราคากลางณปัจจุบันไอคนเนี้ยมันเอาเล่มมอเตอร์ไซค์มาตึงแล้วเนี่ยเขาอนุมัติให้ 50% เนี่ยมันจะเสียตั้งแต่งวดแรกเลยหรือเปล่ามันไม่ได้เสียหรอกตั้งแต่งวดแรกอ่ะโดยส่วนใหญ่ก็3งวด6งวดนั่นหมายความว่าเงินที่อนุมัติไปเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยลิสซิ่งมันต้องได้คืนมาบ้างแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ยเขาไปตามยึดทรัพย์สินมันเนี่ยที่มีมูลค่าณปัจจุบันเนี่ยที่ 20,000 บาท คุณคิดว่าเขาจะขาดทุนไหมเวลาเอาไปประมูลขายอ่ะ ไม่ขาดทุนนะครับคุณต้องเข้าใจธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์มือ2อีกว่าเวลาเข้าลานประมูลไปแล้วหรือคนที่ไปประมูลเนี่ยเขาสู้กันสุดเพดานนะครับเขาจะได้กำไรยังไงคุณก๊อฟเขาไม่ได้เอาไปขายสดครับ เขาเอาไปขายปล่อยกู้เองครับ คุณลองไปดูเลยนะครับถ้าใครสังเกตหรือจะซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณเข้าไปร้านมอเตอร์ไซค์ร้านไหนก็ตามคุณซื้อเงินสดเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับคุณหรอก หรือคุณไปต่อเขาเนี่ย 2,000 3,000 อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยลดให้คุณหรอกเพราะว่าเขาประมูลมาเต็มเพดานไปแล้วหักนู่นนี่นั่นเนี่ยลิสซิ่งมันจะขาดทุนไหมมันไม่ได้ขาดทุน อย่างที่3การบริหารสาขาอาคารพาณิชย์เนี่ยค่าเช่าเต็มที่เท่าไหร่ครับเดือนละหมื่นค่าน้ำค่าไฟค่านู่นนี่นั่นค่าสถานที่เนี่ยเต็มที่เดือนละไม่เกิน 15,000 เต็มที่ในสาขานั้นมีพนักงานกี่คนครับ3คน1ผู้จัดการ2สินเชื่อ3การเงินผู้จัดการเงินเดือนเท่าไหร่ตี 25,000 นะ บวกลบสินเชื่อเงินเดือนเท่าไหร่18,000การเงินเงินเดือนเท่าไหร่15,000บวกกับค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอีก 15,000 สาขามีต้นทุนต่อเดือนอันนี้ค่าคอมมิชชั่นอะไรเนี่ยว่ากันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย73,000สาขามีรายได้เท่าไหร่สาขาเนี่ยเปิดมา5ปีครับปล่อยสินเชื่อเดือนเท่าไหร่สมมุติว่าสาขาเนี่ยมีเป้าปล่อยสินเชื่อผมไม่แน่ใจนะสมมติว่า 500,000 บาทต่อเดือนต้องปล่อยให้ได้นะ 500,000 บาทต่อเดือนปีละ6ล้านเปิดมา5ปีสาขาเนี่ยมีพอร์ตอยู่30ล้านเขาปล่อยดอกเบี้ยเท่าไหร่ 370,000 ครับดอกเบี้ย 1.25% ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อปีนะบางสาขาเขาเปิดมานานกว่านั้นบางสาขาเขาบริหารพอร์ตอยู่ประมาณ100ล้านบาทต่อสาขาคิดดูว่า100ล้านคูณ 1.25 ต่อเดือนนะมันจะเป็นเงินเท่าไหร่เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมธุรกิจลิสซิ่งท้องถิ่นเนี่ยมันถึงโตเอาโตเอาความเสี่ยงต่ำ